สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/2นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคิดไปรู้ไปค่ะ นักเรียนเปิด หนังสือควบคู่กันไปเลยนะคะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ เรื่องอักษรนำค่ะ อักษรนำคือพยัญชนะ2ตัว เรียงกันผสมสระเสียงเดียวกัน ตัวหน้าทำให้พยัญชนะตัวที่ตามมาออกเสียงวรรณยุกต์เหมือนตัวนำ ตัวหน้าจะเป็นอักษรสูงหรืออักษรกลาง ตามที่ตัวมาเป็นอักษรต่ำเดียวเท่านั้น ออกเสียงได้2แบบนะคะ คือออกเสียงพยางค์เดียวและออกเสียง2พยางค์ค่ะ อักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวกันนะคะ คำที่มีหอนำพยัญชนะตัวหลังได้แก่งองูยอหญิงนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนเสียงวรรณยุกต์ของพยางค์จะออกเสียงตามพยัญชนะหอหีบเช่นหมอหนาหนักหนาเหยียดหยามย่าหายอยากย่าย หงอยเหงาหลวงหรูหราหวานหลงไหลหวุดหวิด คำที่มีอนำพยัญชนะตัวหลังยอยักษ์ เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์จะออกเสียงตามพยัญชนะออ่างมีอยู่4คำนะคะ คืออย่าอยู่อย่างอยากค่ะ อักษรนำ ออกเสียง2พยางค์ คืออักษรสูงนำนะคะ อักษรสูงนำต่ำเดียวนำพยัญชนะตัวหลังนะคะ ได้แก่งองูนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนพยางค์หน้าออกเสียงคล้ายผสมสระอะครึ่งเสียงเช่นสนุกสนานสมานสมัครขยะขยับ ฝรั่งและฉลาดค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/2ทุกคนนะคะ ครูให้นักเรียนทำงานคือการแต่งประโยคจากคำศัพท์ในคลิปจากคลิปที่3นะคะ คือคำศัพท์อักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ ที่ครูยกตัวอย่าง อย่างเช่นคำว่าย่าคำว่าหยามคำว่าเหยียด นะคะ อย่าอยู่อย่างอยากนะคะ ในคลิปที่3นะคะนำมาแต่งประโยคจำนวน10ประโยคค่ะ เขียนตัวบรรจงนะคะ ห้ามหวัดค่ะ พยัญชนะไทยจะต้องมีหัวกลมและตัวต้องตรงค่ะ ที่สำคัญไม่เล็กเกินไปและไม่ตัวไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ให้พอดูน่าอ่านนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอยุติการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะทำการบ้านส่งครูทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ